สู่วิชาชีวะกันนะจ๊ะ วันนี้จะมาเรียนเรื่องอะตอม ว่าไงสาวๆ พร้อมเรียนกันหรือยัง เริ่มกันเลย ตั้งใจเรียนนะสาวๆ เดี๋ยวครูขอเวลากินขนมหน่อยนะ ฮะ นั่นมันขนมนี่นา <laughs> ไม่อยากจะคิดเลย ว้าวเห็นนั่นนะนี่สาวๆ ตั้งใจเรียนหน่อย จะกินแล้วนะ อืม อร่อย โกโก้ร้อนนั่นดูดีทีเดียวเลยนะคะคุณครูแมรี่ เอาล่ะ เค้กจ๋ามาให้ฉันกินแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กินสักทีอ่ะ ฉันคิดอะไรออกแล้ว จูเริ่มแผนกัน โอเค โอเค เดี๋ยวนะ จงกลายเป็นน้ำแข็ง หวังว่าเธอจะเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะเนี่ยอ้าวคุณครูแมรี่หันมาแล้ว ทำตัวเนียนๆไว้อย่าหัวเราะสิจูสฮะ นี่มันอะไรอ่ะ แค่แข็งเหมือนก้อนหินเลย นี่ทำงานต่อไปนะทุกคนเอ้ยคอแห้งจังเลย ทำไมดูดไม่ขึ้น ทำไมกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้เข้าแผนเราเลยจูสฉันมีไอเดียหนึ่งแล้วล่ะ จริงเหรอ <laughs> อดขำไม่ได้ โกโก้จงกลายเป็นน้ำ โอ้ไม่นะ นี่มันเกินไปไหมอะสาวๆ นี่พวกเธอต้องโดนลงโทษอย่างแน่นอนอะ หออันสุดท้ายเหรอ ไหนขอกินหน่อยละกัน เธอ แล้วก็เธอ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่ฉันจะฟ้องพ่อแม่พวกเธอ แค่นี้ก็เรียบร้อย เรามาเรียนต่อกันนะจ๊ะ เออไปอาบน้ำก่อนดีกว่าไหมคะ เฮ้ย วิชาคณิตอีกแล้วเหรอ ว้าว นี่ใครเอาเบอร์เกอร์มาวางไว้ตรงนี้น่ากินจัง ไม่ได้การล่ะ ขอหม่ำหน่อยนะ ไม่ดีเลยนะว้าว ฮะเออว่าไง ฉันขอชิมหน่อยนะเอลซ่า ไม่นะ ฉันอุตส่าห์ซื้อมาตั้งแพงอะว้าว นี่เธอจะกินของชาวบ้านอร่อยเกินไปแล้วนะฮะไม่แฟร์เลยอะ มีปัญหาอะไรเหรอเอลซ่า เออไม่มีค่ะ ว้าวหม่ำยุ่มรุมรุมรุมปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว Ice Magic ฮะทำไมขยับตัวไม่ได้อะโอ้ไม่นะ นี่มันหิมะใช่เปล่า แค่เบอร์เกอร์ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลยนี่นะ ว้าว นี่เธอเป็นอะไรไหมยังขยับตัวได้อยู่หรือเปล่าอ๋อเธอขยับตัวได้แล้ว ว้าว เธอเต็มไปด้วยหิมะเต็มเลย เห็นแล้วหยุดขำไม่ได้ <laughs> มีมีไฟด้วย โอ้โออยากเล่นกับฉันมากใช่ไหมสโนว์ควีน นี่หนีเราเฮ้ยกลายเป็นลาวาแล้วโอ้ไม่หนีไปไหนดี อุ้มหนูหน่อยสิคะครู อย่าโมโหหนูนะ <laughs> วิ่งเร็วเข้า <laughs> เอาละวาวครั้งนี้เธอชนะไปก็ได้ นี่วาวหยุดหัวเราะได้แล้ว <laughs> ก็มันตลกนะคะ ช่วยไม่ได้ เบอร์เกอร์เกือบลืมไปเลยอะหยุดได้แล้ว เบื่อจังเลยขนมยักษ์ของรีน่าน่าสนใจกว่าอีกอะของฉันดูเล็กไปเลยอะ ครูแคลลี่กินอะไรอะคะข้าวเย็นๆจ้ะดื่มแป๊บอืม อ่าสดชื่นว่า ไม่เห็นใช่ไหม นี่เธอเอางี้นะ มาแกล้งครูกัน เรสหิวอีกแล้ว ทำไมแข็งแบบนี้บ้าจริงแล้วจะกินยังไงกันล่ะเนี่ยเออเราสักแป๊บก็แล้วกันนะ ไอติมโคลาเป็นไปได้ไงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โอ้ยต้องใช้แผนอื่นซะแล้วสิ พ่นไฟ โดนกระจกสะท้อนมาหมดแล้วระวัง หอครูเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆพร้อมกันนะรวมพลังพวกเธอรู้จักฉันน้อยเกินไปแล้วนี่นะดูไว้ให้ดี อาบน้ำช็อกโกแลตให้สนุกนะยะ สวยแล้วพวกเรา อยากแกล้งฉันอีกนักใช่ไหม วับวับว้าว เอาล่ะสาวๆเอาสมุดแล้วก็หนังสือขึ้นมาเลยอู้ยังเหลือเวลาเรียนอีกตั้งสามชั่วโมง หวัดดีพวกนายทั้งสองคนคัพเค้ก เหมือนจะมีศึกการแย่งชิงคัพเค้กกันเกิดขึ้นแล้วล่ะใครจะเป็นคนได้กินคัพเค้กกันนะฮะปล่อยสิมะเธอนั่นแหละปล่อยนี่คัพเค้กฉันนะไม่ใช่ของนายซะหน่อย เฮ้ยฮะสเตซี่ลอรี่นี่ไม่ใช่คัพเค้กของเธอซะหน่อยนะใช่ฉันว่าพวกเธอต้องทำ ชาเลนจ์ กันแล้วล่ะ เออพวกเธอหมายถึงอะไรอะ แค่นี้ก็สำเร็จ ว้าวนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เออฉันก็ไม่รู้สิเอิมฉันเปิดก่อนแล้วกันนะ คินเดอร์เจ๋ง แบบนี้ต้องละลายมันก่อน เรียบร้อย ว้าวนั่นดูง่ายมากเลย ลองเปิดดูสิ โอ้ ฮัลโหลคิตตี้ฉันอยากได้อันนี้อยู่พอดีเลย โอเคเรารู้ว่าเธอชอบทีนี้ตานายแล้วมาร์ค โอ้ว้าวมีใครเห็นน้ำแข็งนอกจากฉันไหมเนี่ยจุ๋ย โอ้มาร์ค
What?
<laughs> แต่ว่านายจะต้องมีค้อนมาทุบแล้วล่ะไม่งั้นก็กินไม่ได้นะสิ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันช่วยนายเอง เก่งมากเคลลี่โชว์ดูสิมาร์คมีความสุขมากเลยโหทำไมมาถึงได้ละลายขนาดนี้เคลลี่ ลองชิมดูสิอาจจะกินได้อยู่ <laughs> อุ๊ยโทษที ไงสาวๆเป็นไงบ้างเอ้ยหิวจังอะเทรซี่แบ่งขนมให้ฉันหน่อยสินี่ฉันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะรอก่อนสิอ๋อ ไหนดูสิว่าไอเดียของสเตซี่คืออะไรว้าวเยี่ยมดูน่าอร่อยนะแต่เธอคงไม่กินนะหรอกใช่ไหมสเตซี่เดี๋ยวเราก็รู้ <laughs> ฮะเธอหมายความว่าไงอะเทรซี่หยุดคุยโทรศัพท์ได้แล้วฮะโอ้ไม่มีอะไรหรอกคุยต่อได้น้ำแข็งก้อนใหญ่ขนาดนี้ฉันจะกินยังไงอะฮะเป็นอย่างที่ฉันคิดไม่มีผิดอะรู้แล้วบิงโกน้ำแข็งจงแปลงร่างว้าวเจ๋งมากสเตซี่ เป็นไงน่ากินนะเอาล่ะมาชิมกันเลย ฮะนั่นมันก้อนอะไรอย่าบอกนะว่าเป็นน้ำแข็งใสอะ โอ้โอ้โทษนะฉันขอละกันไม่นะเทรซี่แย่งน้ำแข็งใสของสเตซี่ไปแล้วเอามาให้ฉันโธ่สเตซี่ผู้น่าสงสารว้าวดูน่ากินมากเลย นี่แหละเขาเรียกว่าอร่อยเหาะอืมสุดยอดฮะไม่น้ำแข็งใสของฉันกลายเป็นเจลลี่ซะแล้วเทรซี่เธอจะไม่สงสารสเตซี่หน่อยเหรอ ดูเพื่อนเธอสิ ดูหนังดีกว่าเฮ้ยค่าตั๋วแพงจังเลยอ่ะวันนี้จะดูเรื่องอะไรดีนะอ่ะนี่จ่ายเงินขอตั๋วพิเศษเลยนะ ไม่แฟร์เลยอ่ะ โดนแน่ ฟรีซ แข็งเป็นรูปปั้นไปเลยนะเลิศมาก <laughs> งั้นขอตั๋วหนังกับเงินของเธอก็แล้วกัน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไปกัน
ไหนดูซิว่าเป็นฝีมือใครกันอ๋ออย่างนี้นี่เองฉันว่าแล้ว เดี๋ยวฉันจัดการเอง ลอยพลังฮิวเผาป๊อปคอร์นไปให้หมดเลยและ ขมปี๋เลยอ่ะไม่ไม่ เอาละตาฉันดูต่อนะจ๊ะ หูหอมจัง เปิดเลย ความร้อนความเย็นเปิดพร้อมกันเลยนะอู้นี่มันเซต Happy Meal นี่นะ โอเคลลี่น่ากินมากเลยอะ มาของนายดูเอิ่ม ไม่รู้สิ ไม่นะ เฮ้ยทำไมของฉันต้องกินแข็งๆแบบนี้ด้วยอะจงแข็ง ฮะช่วยด้วยโอ้มันเด็ดอะ ฮะโอ้เดี๋ยวฉันเอาออกให้นะ ไม่ดีเลยนะมาร์ค
Oops.
นี่นายเป็นบ้าอะไรของนายนะฮะ เออนี่ใครอ่ะพาผู้มาออกเดทเลยจ้ะน่ารักใช่ไหม น่ารักตะมุตะมิสุดๆสนใจไอโฟนสักเครื่องไหมจ๊ะฉันให้เน่ะ <gasps> เธออยากได้อะไรก็บอกเลยนะเปลให้หมดเลย จะทำแบบนี้ไม่ได้นะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเร็วเข้าโอเคพลังน้ำแข็ง แข็งโป๊กเลยเดี๋ยวฟันหักหมดหรอก เออโทษทีนะ <laughs> แผนนี้เลิศเออคิดออกแล้ว นี่ ฟรีส ใหญ่ใหญ่ใหญ่เนาะเย้ยเป็นซากหมดแล้ว โทษทีนะเรน่า เล่นสกปรกนักใช่ไหมตาฉันบ้างละฉันรู้นะว่านี่เป็นฝีมือใครถ้างั้นก็ออกไปกันเถอะคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอนายติดอยู่กับพื้นนี่แหละ ฉันไม่อยากจะทนแล้วนะเนี่ย ไปละไป ฮะอย่าทิ้งฉันไป โอ้วิดีโอใหม่ของเราจะมาวันพฤหัสและวันอาทิตย์ เพื่อความไวกดกระดิ่งรอไว้เลยที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบาย